โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาติดตามเนาะฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ของ pancakeswap ที่เราได้ ลงคู่ฟาร์มไป ได้ 4-5 วันแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาบันทึกข้อมูล ของแต่ละวันเนาะบันทึกข้อมูลว่าวันนี้ เราเก็บข้อมูลอะไรมาบ้างเนี่ยเราไปดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอแชร์หน้าจอก่อนแป๊บนึงนะครับผม เราก็มาอยู่ในหน้าต่างของ pancakeswap เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่า วันนี้ เดี๋ยวไปดูฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ เข้ามาดูฟาร์มวันนี้อ๋อ เค้กที่ได้นะครับตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่7 USD แล้วนะครับ ส่วนมูลค่าของ stake น่าจะลดลงนะเมื่อวานเนี้ย330วันนี้ลดลงมาเหลือ226นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราบันทึก ข้อมูลก่อนแล้วกันนะ วันนี้วันที่7เนาะ ที่7นะครับมูลค่าของ Farming XCAT และก็ BUSD รวมตอนเนี้ยอยู่ที่ 226.71 โอเคนะครับ 226.71ลดลงนะฮะลดลง ฮะ มันเท่ากับวันที่5เลยนี่ครับ นี่ เท่ากันเป๊ะเลยโอ้โหเหมือนจับวางนะครับแต่ไม่ได้จับวางนะ Copy วาง <laughs> อะไร มาดูมูลค่าของเหรียญ XCAT กันบ้างครับ XCAT 71.79 เกือบเท่ากับวันที่5เนาะวันที่5 71.74 ส่วนเหรียญ BUSD ก็ 113.35 นะครับ บันทึกไปก่อน มันก็ไม่ได้เลวร้ายนะ ดูเค้กที่ได้ครับเค้กที่ได้นะวันนี้มันอยู่ที่ 1.77521 เค้ก ก็ขึ้นมาเนาะส่วนมูลค่าประมาณ เอาจริงที่มันลดนะผมว่าส่วนหนึ่งมันอยู่ที่มูลค่าเค้กด้วยนะเมื่อวานนี้มัน 4.1 เค้กอ่ะ 4.1 เหรียญ USD แต่วันนี้มันลดลงเหลือ 3.9 เนาะมันก็น่าจะมีส่วน ที่ทำให้ มูลค่าของเค้กที่ได้มันลดลงด้วย วันนี้ก็อยู่ที่ 7.07 นะครับ ประมาณเอามาทำไมครับเนี่ยไม่เอา ส่วนเปอร์เซ็นต์ ARP โอ้ไม่ใช่ APR วันนี้อยู่ที่ 330.71 มันลดลงเรื่อยๆเนาะเหมือนมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะ อยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ แต่ว่า profit หรือว่ากำไรรวมวันนี้ก็ลดลงจากเมื่อวานอยู่นะ เมื่อวานนี้ยังอยู่ที่ 17 USD อยู่เลย แต่ว่าวันนี้ลดลงมาเหลือ 11 USD แล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ยังเป็นบวกอยู่ นี่ก็ติดลบนะฮะ โอเค ฟาร์มที่ 1 เรียบร้อยครับวันนี้บันทึกเรียบร้อยเอามาดูฟาร์มที่ 2 ครับ ฟาร์มของโอเล่และก็ BUSD ของเรา โอเล่ของเราวันนี้มูลค่า ของฟาร์มอยู่ที่ 8.02 นะครับเหมือนมันจะเท่ากับวันแรกเลยนะ เกือบเท่าเลยนะครับ เฮ้ย 8.02 8.02 ครับ ทีนี้ อันนี้เท่าเดิมเนาะน่าเท่าเดิมนะครับ มาดูมูลค่าของโอเล่ครับโอเล่มันขึ้นมาครับโอเล่ขึ้นมา 139.91 ส่วน USD BUSD 4.01 อันนี้เค้กที่ได้วันนี้นะครับณวันนี้เค้กที่ได้คือ 0.025 บันทึกลงไปก่อนนะครับ มี มูลค่าประมาณเนาะ 0.01 ไม่ใช่ 0.10 เหรียญ USD APR วันนี้เหลือ 111.71% นะครับลดลงนะ ลดลง 111.71% กำไรวันนี้ <laughs> ลดลงนะจากเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวันนี้ลดลงนะแต่ก็ถือว่าเป็นบวกอยู่ เราไม่สนใจครับเราจะสนใจแค่ช่องนี้เนาะ สนใจที่เราได้รับเค้กจากการเอาเหรียญไป support เขานะครับเพราะว่าเราจะอยู่ในระยะยาวๆเนาะอยู่กันแบบยาวๆไปนะครับ ไอเหรียญที่ เราไปเอาไป stake เนี่ยจะขึ้นจะลงมันก็แล้วแต่นะครับมันก็ งั้นๆนะฮะเราอยู่ระยะยาวอยู่แล้วมันก็มีขึ้นมีลงเป็นธรรมดามันจะมี loop ของมันอยู่แล้วเนาะไม่ต้องรีบนะครับอยู่ยาวๆก็น่าจะ ก็น่าจะได้ผลตอบแทนดีนะ เพราะว่า ผลตอบแทนเขาช่าง งดงามซะเหลือเกินนะครับ 330 แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ถึงวันไหนนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เรื่อยๆ อัตราผลตอบแทนมันน่าจะลดลงเรื่อยๆนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ พอถึงช่วงที่เรา อยู่ไม่ได้แล้ว เราก็ค่อยกระโดดออกมาแล้วกัน วันนี้ก็มารายงานคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ หากสนใจก็สามารถ ติดตามได้นะสนใจติดต่อว่าอยากจะเข้ามาฟาร์มยังไงสอบถามผมได้นะครับ ก็วันนี้ เจอกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ